22 มีนาคม 2564 ครับผมอยู่ที่ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรครับโดยท่านนายกจตุรงค์ตา วันนี้ผมมากับท่านกำนันครับท่านกำนันถวายสงครับแล้วก็ท่านรองนายก นะครับ บุษราสุริยะมาดู การต่อยอดจากโครงการธนาคารน้ำใต้ดินนะครับซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีเรานะครับได้ดำเนินการเมื่อปี 2006 แล้วก็เกิดน้ำผุดหลายที่ครับวันนี้มาดูที่บ้านป่ายาวที่เคยแห้งแล้งนะครับแล้วก็เป็นต้นหรือเป็นสาเหตุของการทำธนาคารน้ำใต้ดินเพราะน้ำแห้งที่นี่ครับปี 58 นะครับ หลังจากนั้นครับหลังจากที่เราดำเนินการธนาคารน้ำใต้ดินครับประชาชนในพื้นที่เนี่ย มีอาชีพนะครับเพิ่มไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงวัวครับการปลูกพืชนะครับแล้วก็นี่เป็นการต่อยอดครับ เป็นงบประมาณของ ประชาชนในพื้นที่ครับที่ดำเนินการแผงโซลาร์เซลล์นะครับเพื่อที่จะสูบน้ำไปทำการเกษตรก็คือ ไป สำหรับการ ปลูกหญ้านะครับสำหรับให้อาหารวัว นี่คืออีกหนึ่งผลงานนะครับที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีครับได้ทำการสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ด้วยระบบธนาคารน้ำใต้ดิน จุดนี้ครับการใช้น้ำนะครับย้ำ ท่านอาจารย์โกวิทดอกไม้ท่านอาจารย์ชาตรีศรีวิทยาธานี่แจ้งว่า ไม่ต้องบอกว่าจะใช้ยังไงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดบอกแล้วพวกเนี่ยนะครับ ประชาชนก็จะให้เรานะครับเป็นคนไปดำเนินการทำให้ แต่ตรงนี้ครับ พอประชาชนรู้ว่ามีน้ำใต้ดินครับเขาก็จะดำเนินการนะครับหาวิธีขึ้นมาใช้เองซึ่งตรงนี้คือการเจาะบ่อบาดาล ซึ่งเมื่อก่อนนี้บ่อบาดาลที่บ้านนี้ครับ100 เมตรยังไม่เจอนะครับแต่นี่ขุดลงไป37 เมตรครับระดับน้ำนะครับสูงขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ9 เมตรนะครับ หรือประมาณ6 เมตรในบางวัน ซึ่งผมบอกว่าน้ำใต้ดินขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีเรามีความพร้อมสำหรับการทำการเกษตรนะครับต้องขอกราบขอบคุณครับท่านอาจารย์ ชาตรีศรีวิทยาถานะครับท่านอาจารย์โกวิทดอกไม้ครับที่มอบองค์ความรู้เหล่านี้ให้เรานะครับแล้วก็ นโยบายของธนาคารน้ำใต้ดินครับ เป็นนโยบายของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นครับซึ่งท่านประยูรรัตนเสนีนะครับท่านได้มาเยี่ยมเราที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีครับเมื่อปีที่แล้ววันนี้ครับเกิดอาชีพนะครับเกิดรายได้กับพี่น้องเกษตรกรตำบลหนองหมีครับ